วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ หกสิบหก และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการให้อภัย ในหัวข้อ การไม่แย่งชิงคือการรักโลกใบนี้จากส่วนลึกของจิตใจ ข้อความเตือนสติประโยคที่สามของบทนี้คือ คนทั่วโลกให้การสนับสนุน ด้วยเหตุที่เขาไม่แย่งยื้อจึงไม่มีใครแย่งชิงกับเขาได้ แก่นของข้อความเตือนสติประโยคนี้คือ ในดวงจิตไร้อัตตา ไม่มีแม้แต่ความคิดที่เกี่ยวกับการแย่งชิง ทั่วหล้าจึงไม่มีใครแย่งชิงกับเขาได้ ชีวิตคนเรามีเพียงร้อยปี แต่เต๋าดำรงอยู่ตลอดกาล เพราะการแย่งชิงคือวิสัยของมนุษย์ ไม่แย่งชิงเป็นคุณสมบัติของเต๋า การแย่งชิงของมนุษย์คือการเล่นเกมผลรวมเป็นศูนย์ วงเล็บ Zero Sum Game คือผู้เล่นทั้งสองฝ่ายต้องมีการแพ้และชนะ ฝ่ายที่ชนะได้มาจะเท่ากับส่วนที่อีกฝ่ายหนึ่งแพ้และเสียไป ผลสรุปของเกมจะเท่ากับศูนย์เสมอ ในสภาพเช่นนี้ ทุกสิ่งที่ผู้คนทำมีแต่จะทำร้ายซึ่งกันและกัน ไม่อาจสร้างสรรค์คุณค่าใหม่ได้ นอกจากนี้ทันทีที่ตกอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัวเช่นนี้ ระหว่างผู้คนจะเต็มไปด้วยความเป็นศัตรูและการคิดคำนวณ ตลอดจนเกิดความสับสนวุ่นวายขึ้นในสังคม ดังนั้น ผลกระทบไร้รูปที่เกิดจากการแย่งชิง มีความเป็นภัยมากยิ่งกว่า อันที่จริง การดับโคมไฟของผู้อื่นมิได้ทำให้ตนสว่างไสวมากยิ่งขึ้น การขัดขวางเส้นทางของผู้อื่นก็ไม่ได้ทำให้เราเดินได้ไกลกว่า เช่นนี้จะทำอย่างไร ให้ใช้วิธีการของเต๋าไปแก้ไขเถิด หากชอบผีเสื้ออย่าไปไล่จับ แต่ให้ปลูกดอกไม้ หากอยากได้สิ่งใดอย่าไปแย่งชิง แต่ให้สร้างสรรค์ขึ้น อันที่จริงการไม่แย่งชิงไม่ใช่การถอยหลังหนึ่งก้าว แต่คือการก้าวหน้าหนึ่งก้าวต่างหาก การไม่แย่งชิงคือการรักโลกใบนี้จากส่วนลึกของจิตใจ เป็นการสร้างสรรค์ความสุข การสำนึกบุญคุณ และความปรองดองให้โลกใบนี้มากยิ่งขึ้น เมื่อเราสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่องไม่หยุดนิ่ง เราจะไม่คิดเล็กคิดน้อยว่าใครจะมาขอแบ่งปัน เพราะพลังแห่งการสร้างสรรค์แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเท่าไร จะมีความรู้สึกของการสร้างสรรค์ที่งดงามมากยิ่งขึ้นเท่านั้น การสร้างสรรค์ ทำให้จิตหลุดพ้นจากผลได้เสียได้ ดังนั้นเมื่อทุกคนนำผลสำเร็จในอดีตที่สร้างสรรค์ไว้แล้วไปใช้อย่างเต็มที่ เราจึงดีใจมาก เพราะเราได้เก็บเกี่ยวผลอันอุดมสมบูรณ์ที่เป็นของตนไปเรียบร้อยแล้ว นั่นคือความซาบซึ้งใจเกี่ยวกับการเติบโตที่หลงเหลืออยู่ในใจเรา รวมถึงการยืนยันข้อพิสูจน์ที่มีต่อเต๋าอีกด้วย หากจิตใจจดจ่ออยู่กับการสร้างสรรค์ เมื่อเราสร้างสรรค์ได้มากยิ่งขึ้น ขนาดจิตใจ ย่อมขยายกว้างมากยิ่งขึ้นด้วย สภาวะจิตจึงยิ่งสงบ การสัมผัสรู้ถึงเต๋าธรรมชาติก็ยิ่งไว การสร้างสรรค์เปรียบเสมือนจรวด นำพาจิตของเราฟันฝ่าแรงดึงดูดของวิสัยมนุษย์ เหินทะยานเข้าสู่อ้อมอกของความเป็นเตา ในเตา ไม่มีการจำกัดของอัตตา ความรักของมนุษย์จะปลดปล่อยอย่างถึงที่สุด เราจะรักทุกคนที่อยู่รอบตัวเรา ทุกเรื่องราว ทุกครั้งที่ลมพัด และหยาดน้ำฝนทุกหยด เมื่อมนุษย์อยู่ท่ามกลางความรัก จะไม่มีใจที่แย่งชิงเลยแม้แต่น้อย เมื่อในใจ ไม่มีความคิดเกี่ยวกับการแย่งชิงอย่างสิ้นเชิง จึงเป็นการไม่แย่งชิงที่แท้จริง สิ่งที่คัมภีร์เต้าเต๋อจิงอธิบายล้วนเป็นวิธีทางจิต วิธีทางจิตที่ว่านี้ กายและจิตต้องร่ายรำไปพร้อมกัน การรับรู้และการปฏิบัติประสานเป็นหนึ่งเดียวจึงฝึกฝนสำเร็จได้ เพราะเต๋าอยู่ในดวงจิต วิธีการฝึกปฏิบัติทั้งหลายต้องมีบทบาทต่อจิตจึงจะมีประสิทธิภาพ หากทำเพียงเป็นรูปแบบ แม้จะทำจนชั่วฟ้าดินสลาย ก็ไม่อาจเข้าใกล้เต๋าได้ เพราะจิตไม่ได้รับการกระตุ้น เราศึกษาเต๋าเพื่อกุมชะตาชีวิต ชีวิตคือค่าคงที่ ชะตาคือตัวแปร ปัญหาของชีวิตต้องใช้การยอมรับ คือต้องเข้าใจและยอมรับ ส่วนปัญหาของชะตาต้องฝึกฝน คือต้องฝึกฝนเพื่อแก้ไขให้ถูกต้อง และศึกษาค้นคว้า สรุปแล้วคนเราต้องแย่งชิงหรือไม่ คำตอบคือไม่แย่งชิงกับผู้อื่น แต่ต้องแย่งชิงกับตนเอง อย่าแย่งยื้อกับชีวิต แต่ต้องแย่งยื้อกับชะตา นี่คือการเข้าใจเหตุผล บทบาทของการเข้าใจเหตุผลคือ ในการเลือกสรรแต่ละครั้งให้ใช้เต๋าเป็นมาตรฐาน ลองแย่งยื้อกับนิสัย ความเคยชิน การยอมรับ และความเข้าใจที่ไม่สอดคล้องกับเต๋าของตนดูสักหน่อย หากแย่งยื้อไม่สำเร็จ ชีวิตก็ยังคงเดินไปตามเส้นทางที่ลิขิตไว้ หากแย่งยื้อชนะ ชะตาจึงเริ่มแปรเปลี่ยน ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ล้วนอย่าให้ผลลัพธ์อุดตันอยู่ในใจ ขอเพียงไม่คิดเล็กคิดน้อย ครั้งต่อไปยังมีแรงสู้กับชะตาชีวิตดูอีกสักครั้ง ไม่ว่าเรื่องใด ผลลัพธ์สุดท้ายล้วนดีทั้งสิ้น หากผลลัพธ์ไม่ดี หมายความว่ายังไม่ถึงที่สุด อย่ารีบร้อน จงอนุญาตให้เรื่องเหล่านั้นเกิดกับตน จากนั้นมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ สร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง และปลดปล่อยความรักในใจ เมื่อเราก้าวไปข้างหน้าอย่างเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ทุกคนล้วนจะอำนวยพรให้เรา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนช่วยให้เราเติบโต นี่คือความเป็นจริง จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวหวอ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด